สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ของช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยซึ่งในวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของดาวพระพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมถึงวันที่สามสิงหาคมนะคะ เข้าบ้านตนเองในตำแหน่งเกษตรแต่ว่าเดินพักเดินถอยหลังนะคะจากเมื่อก่อนอยู่ในราศีกรกฎแล้วถอยกลับเข้าสู่ราศีมิถุนบ้านตนเองได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เราจะพูดถึงหกลัคนาราศีก่อนนะคะว่าจะส่งผลอย่างไรบ้าง ซึ่งดาวพระพุธนั้นครองราศีกันธาตุดินเพศชายหมายถึงนักปรัชญานักเขียนนักพูดนักไปรษณีย์เป็นช่างพิมพ์โรงพิมพ์เป็นพนักงานบัญชีหรือเภสัชกรเป็นแพทย์ผสมยาเป็นนักโฆษณาก็ได้นักร้องก็ดีช่างภาพคนผิวขาวแดงจมูกโด่งหน้าสวยใจคอไม่ค่อยแน่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอฉลาดมีศิลปะในการพูดเข้าไหนเข้าได้ทำตัวเหมาะสมกับสังคมนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นหกลัคนาราศีสุดท้ายนะคะตุลพิจิกธนูมังกรกุมแล้วก็มีนลัคนาราศีตุลนั้นมี ดาวดาวพระพุธเป็น สุภะแล้วก็วินาศนะเข้าสู่สุภะบ้านตนเองได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเพราะว่าสุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลความเป็นแม่ความเป็นผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะส่วนวินาศนะก็หมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือการปิดบังซ่อนเร้นหรือเรื่องของความที่อาจจะก่อเกิดเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของความเสียหายเรื่องของความเดือดร้อนเข้าสู่สุภะก็แสดงว่าเป็นไปในแนวทางของเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเป็นส่วนมากนะคะหรือถ้าคุณจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวินาศนะเช่นเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังหรือเรื่องของการที่ว่าทำลักษณะของเอ่องานที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมโดยทั่วไปที่มันเสียหายแล้วอะไรแบบนี้รีโนเวทบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะคะก็จะก่อเกิดเรื่องความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะแต่บางครั้งบางคราวชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายในเรื่องของการงานอาจจะส่งผลให้ก่อเกิดเรื่องของความเดือดร้อนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวพระพุธคือภพเรือนมรณะและก็ลาภะ เอ่อเข้าสู่ราศีมิถุนในภพเรือนมรณะมรณะราปะเข้าสู่มรณะหมายความว่าโชคลาภลาภผลผลประโยชน์นะคะจะได้มาจากเรื่องราวของการที่อาจจะได้มาจากเรื่องของมรดกเรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของความเจ็บป่วยเช่นคุณทำประกันสุขภาพไว้เวลาคุณไปนอนโรงพยาบาลคุณอาจจะได้ข้าวเวรคืนในเรื่องของการนอนกี่คืนคืนละเท่าไหร่อยู่ที่วงเงินการทำประกันของคุณด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับมรดกด้วยได้เช่นกันในช่วงจังหวะนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีลาภผลผลประโยชน์นะคะจากเรื่องของ สิ่งเหล่านี้แต่แต่บางที่บางคนบางท่านนะคะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของ สุขภาพนะคะส่วนชาวลัคนาราศีธนูนั้นดาวพระพุธเป็นปัตตนิคู่ครองคนรักแล้วก็กัมมะเข้าสู่ปัตตนิเป็นเกษตรนะคะปัตตนิหมายถึงคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วนกัมมะการงานการกระทำแล้วก็กรรมเข้าปัตตนิหมายความว่าคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนอาจจะทำงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนก็เป็นไปได้ในเรื่องของการงานนะคะทำงานสองคนขึ้นไปนะคะเป็นหุ้นส่วนกัน ทำงานร่วมกับคู่ครองก็สองคนอาจจะทำงานกับหุ้นส่วนหลายคนก็ได้ตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็เป็นหุ้นส่วนได้เหมือนกันนะคะหรืออาจจะมีเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นส่วนมันเข้ามาทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นหรืออาจจะมีเรื่องของการที่ความ มีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้สร้างความผันผวนปรวนแปรในเรื่องของการงานให้ชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับลัคนาราศีมังกรนั้นดาวพระพุธเป็นภพเรือนอริและก็สุภะเข้าสู่อริอริคือปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินหรือความเจ็บป่วยสุภะหมายถึงความสุขความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตผู้ใหญ่หรือว่าความเป็นแม่ อริก็ หมายถึงหนี้สินหรือความเจ็บป่วยหรือเรื่องราวของการมีปัญหามีอุปสรรคนะคะอริสุภะเข้าสู่อริเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เป็นเกษตรก็หมายความว่าอาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บป่วยมีปัญหามีปัญหาต่างๆต้องแก้ไขมีผู้ใหญ่สร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรผู้ใหญ่บางคนบางท่านอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเอ่อบางคนอาจควรอาจจะเป็นคนที่เป็นแม่เป็นอะไรแบบนี้ก็เกิดความเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะต้องระมัดระวังหรือถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก้ไขความเดือดร้อนคุณก็จะมีก่อเกิดเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวพระพุธเป็นปุตตะและก็มรณะเข้าสู่ปุตตะได้ตำแหน่งเกษตรเอ่อก็จะทำให้ในเรื่องการที่คิดค้นอะไรใหม่ๆในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องราวของอาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารก็ได้เอ่อซึ่งอาจจะ เป็นการเดินทางไกลของบุตรหลานบริวารไปเรียนต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือต่างจังหวัดนะคะจากจังหวัดตรังเข้าสู่กรุงเทพอะไรแบบนี้จากจังหวัดตรังไปจังหวัดเชียงใหม่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักใหม่ของชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งอาจจะพบรักใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งคนรักอาจจะอยู่ไกลต้องเดินทางไปมานะคะ ไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่ หรืออาจจะการอาจจะเป็นการ บุตรหลานบริวารได้รับมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับ ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวพระพุธนั้นเป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์คนภายในครอบครัว หรือความเป็นพ่อแล้วก็ปัตตานีคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะเข้าสู่พันธุ ครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์คนภายในครอบครัวเข้าบ้านตนเองในตำแหน่งเกษตรแต่ว่าเดินพักเดินถอยหลังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนภายในครอบครัว มีความวุ่นวุ่นกับคนภายในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือเป็นลูกเป็นหลานเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะหรืออาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ คู่ครองคนรักที่อาจจะสร้างความ ปวดร้าวสร้างความเจ็บปวดสร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนดาวมันเดินถอยหลังนะคะทุกลัคนาราศีดาวพระพุธมันเมื่อก่อนหน้านี้มันอยู่ในราศีกรกฎแล้วมันก็ถอยหลังพักนะคะเข้าสู่ราศีมิถุนเอ่อตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่สามสิงหาคมเดินพักเดินถอยหลังนะคะเข้าสู่ราศีกรกเอ่อไม่ใช่จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะเมื่อถอยหลังก็ทำให้พลังของดวงดาวนั้นก็อ่อนกำลังลงก็ในทุกลัคนาราศีในสิบสองลัคนาราศีก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับที่แม่หมอพูดไปดังกล่าวนั้นอาจจะมีความล่าช้าอาจจะมีการติดขัดบ้างอาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่าสะดุดบ้างหรือว่าไม่ได้ดั่งใจตามคาดหวังว่าคาดหวังว่าจะได้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะดาวมันเดินพักเดินผิดปกตินั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ